คำน้อย ดู
อารมณ์ดีเลยลูก
อารมณ์บดีเบิ่งว่ะ พี่เขาคืออยู่อะแท้ว่ะ แสนคูณขอให้น้องหน่อย เร็วแม่ขอให้น้องหน่อย ปะหน่อยลูกปะให้น้องหน่อยเร็ว น้องกินหน่อยดูมองหน้าสิดูสิ ปะให้น้องกินด้วย
ต้องเอาหรอกนั้น
ฮะ
เดี๋ยวจะพาคำน้อยไปขอกับซุ้มเขียวเลย
ไปขอกับครูสิงเลยใช่ไหม
ใช่
ไปเลย
แสนคูณจำไว้เลยไม่แบ่งน้องเลย ไป
ดูเห็นหน้าตาเลย
ไปลูก
คือจังหูเรื่องอ่ะ
ไม่แบ่งน้องจำไว้เลย
ฮะ ดูมีเด็กงอนด้วยนะมีเด็กงอนด้วยเอาอันนั้นเล่นสายยาง เดี๋ยวแม่ไปเอาหญ้าให้ลูกน้อยก่อน เดี๋ยวเอาคำน้อยไป ไปแล้ว ไปเอาสายยางออกก่อนนะ
ปัดโท ปัด
โอ้ยเด็กอ้วนคือเอาหอด นังวะ เราจะปล่อยคำน้อยไปขโมยหญ้าเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้อาบน้ำด้วยบอก
อาบ
โอ้ยคิดว่าแต่สิบ่อาบเพื่อกบายุมันคืออกโลกแท้
แม่คำน้อย เอ็งทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน นะ
เราต้องรอนะเราจะไป
อาบน้ำก่อนนะฮะอาบน้ำก่อน
จับลงลูกจับ จับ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 
เดี๋ยวเรารอตอนที่ น้องคำน้อยไปเลยไหมเดี๋ยวอาบน้ำขัดชีวิวันก่อนเดี๋ยวจะนาน
เดี๋ยวน้ำแป๊บเดียว น้ำแป๊บเดียว
นั่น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  โอ้น้องอาบน้ำเมื่อคืนฝนจืดนะคะแต่จืดไม่มาก
อยากให้พี่แสนคูณแห้ง พี่แสนคูณกินยาอ้าง
ดู
แสนคูณไปแสดงรอบไหนกลับมาก็ได้กินได้กิน
น้องไม่เคยได้กินเลย
ถ้าน้องเกลียดเนี่ย
นะผ่านซุ้มครูสิงห์ไม่ได้เลยนะคะ ครูสิงห์จะให้กินตลอด แต่ม้าไม่เคยแบ่งน้องเลยมาก็อ้อร้องให้กันตลอดเลย
เวลาผม เอาแบ่งน้องเขาก็จะชอบร้องอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวพาน้องไปเอาคนละเถือ เดี๋ยวไปดูสีหน้าแสนคูณเวลาคำน้อยได้ยากกลับมา
ป้าคำน้อย โอ้ตอนนี้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ดู โอ้โอ้โอ้
ไอ้เอลออน
โอ้ อีหยังล่ะลูกอีหยังล่ะ
เอลออน
ไปลูกไปพาไปเร็ว เอามาอ่านพี่แสนคูณพี่แสนคูณกินไปเร็วเห็นบ่นั่น กินหมดแล้ว
เอาลูกมา มามา
ไปเร็วเร็วเร็ว
มามา
เราไปอ้างพี่แสนคูณกัน
มา คำน้อยมา
เอาหน้ามันเบิดอยู่ติดในสยางเลย
หมดแล้วไป เดี๋ยวไฟมากินไหม
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว วิ่งไปเลยนะลูกวิ่งไปเลย พาบาดไปเลยวะ มีเด็กบุกบ้านเร็ว มีเด็กบุกบ้านครูสิงห์แล้ว เราจะไปกินหญ้านะคะ <laughs> มีเด็กอยากได้หญ้าด้วย ไปห้องไปคัดเอาเลย ไปคัดเอาหญ้าครูสิงห์เลย <laughs> ไปนอนคัดเอาเลย เฮ้ยหาไหม <laughs> เอาหญ้าแล้วไปเยี่ยงหญ้าเขาแล้ว
มายื่นคัดเอาหยา
พอข้ารู้สึกเสียงคุ้นๆนะ ไปกินกับพี่แสนคูณพี่แสนคูณไม่ให้นะเลยมาเองเลย มาเอาเองเลยนะมาเอาเอง กินแบบหน้าตาเฉยๆเลย ตอนนี้โนโตกว่าคำน้อยแล้วนะ โนโตมากเลยอะ โนแบบใหญ่เลยใหญ่กว่าคำน้อยมากเลยอะ นาโนอะ <laughs> ไปจิไปไหนโอ้โหจิไปทางเขาหรอบ้านี้ โอขาไหม <laughs> โอ้พอขาไม่อีหลีด้วยล่ะเนาะปลายแดงเลย ลูก ห่อกลับบ้านบ้าง ห่อกลับบ้านบ้าง โนห่อกลับบ้านบ้างลูก
คุณแม่ ท่านประธานนะครับ เอา
หนังหัวพอขาไหม <laughs> คือน่านออกแท้
ให้ช้านะครับผม
<laughs> มือมันนั่งหัวพอขาไหมมันนี่แม่มสิ ว่าแล้วพอขาอยู่แต่หลังล้านยังสิล่ะ
แถม เอายาให้ช้างผม80 บาทครับผม
คำน้อยบอกมาทำอะไรที่นี่
กินหญ้าเสร็จแล้วก็ไป
ยืนกินสบายใจเลยจะหมดแล้วนะหนึ่งมัด หนึ่งมัดจะหมดแล้ว
กินหมดอีกมัดหนึ่ง ขอไปกินอีกมัดหนึ่ง ไม่เอา กินไปก่อนลูก
ได้กินอีกแล้ว
ไปเสร็จแล้ว
ไป เอาไปกินอ่างแสนคูณกัน
เอาไปกินอ่างแสนคูณไปเด้อ
ไปกินอ่างแสนคูณกัน โอ้ย เราไปกินอ่างแสนคูณกัน คำน้อยรอด้วย โอ้ยแม่เรียนบ่ได้ยังมา มันบ่ทัน ยังวะ โอ้ก็ยังว่าคนบ่ทันบ่ทัน เก็บมาเร็ว
เอ๊ะมามา มา ได้แล้ว
อะไรอะไร อะไร อย่ามาแอมแป้น้องนะ
ของน้องของน้อง
ของน้อง
เฮ้ยเอา
ของน้อง เบิ้งของน้อง วัน
ของน้องให้นิดนึง
เบิ้งมีน้ำว่ากะเนมนั่นโอ้ให้คุณถองยืนเนมอยู่
โอ้ยน้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ้ยหนักใจกับผู้ปกครอง
เอาไปคุณทองไงโอ้ยเนาะพุ่น สวัสดีค่ะก่อนนั่น พอสำนันละ โอ้ยครับเสียนคุณกินหมดเลยน่ะ
ฉันบอกเพื่อแล้วครับเธอกินอยู่ฝุ่นเบิร์ด เธอได้อ้อยได้งานแล้วเธอจวดมาเลย ไป
โอ้ยเงือบหลาย
ไป เวลาเสียนคุณเอามาน่ะห่วงน้องแต่น้องเอามาไม่เคยห่วงพี่เลย
เนาะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ยังว่า อาบน้ำแล้ว ยังรอไปเอาหญ้าย่างคือ ถือค่อยแอมเป้เบิด
เก็บรักเอาน้ำมาอาบน้ำ
พอแล้วพอแล้ว ท่านหอนง่ายดอก อาบข้างนอกก็ได้ดอก
เนาะเอาไปอาบที่นู่นเนาะ
ดูนะแม่สีโอ้ยจะเหม็นงึดขอยงึดหลาย กินจะได้กินมาจงนองเลย
เห็นว่าสุดท้ายก็มากินน้ำหนองคือเก่า
ตัดแกเกิดนั่นเองประจำ นาก็ ดูคำน้อยไปเหยียบให้ยังลูกนั่นแตกหมดแล้ว บ่ขยะขยาดเนาะย่ำนี่ นะอันนี้ก็ ฝากทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
โอ้ย